อ่าวันนี้คุยกับนักเรียน แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องคุย ให้ฟังอืม กับเรื่องเล่าให้ฟัง เรื่องเล่าก็คือเรื่องเรื่องอดีตเรื่องคุยให้ฟังก็คือเรื่องการสอน แล้วมันจะต้องสลับกัน เพราะครูอยากเก็บ บรรยากาศภาพ การสอนของครูก่อนก่อนจะเกษียณไงอืมต่อไปก็ อยู่บ้านแล้วทีนี้ อืมเพราะรุ่นเธอเป็นรุ่นรุ่นความหวังไงอืมรู้จักรุ่นความหวังไหม ฮะยายกิ่ง รู้จักรุ่นความหวังไหม เออความหวังของใคร เออของปอของครูของของโรงเรียนนี่แหละ หวังหวังอะไรยายพุทธ หวังอะไร รุ่นความหวังหวังอะไร ฮะ
การสอบสอบ
การสอบเออหวังอะไรโฟกัสพอหวังอะไรเออ
การสอบ
การสอบโอเน็ต สอบโอเน็ตแล้วแต่พ่อจะให้ไปสอบอะไรนะโรงเรียนจุฬาภรณ์ด้วยใช่ไหมอืม ลองดูซิว่า พอคิดว่าจะตั้งใจเป็นรุ่นคุณภาพไงอืม ครูก็เลยต้องดูวิธีการสอนของครูครูว่าเธอว่าครูทำได้ไหม ฮะ ว่าครูทำได้ไหม ครูเคยทำได้อืม แต่รุ่นเธอ มันก็อยู่กับที่ตัวเธอไม่ใช่อยู่กับครูนะแต่ครูก็แนะนำบอกกล่าวได้ มันอยู่ที่ตัวเรากระตือร้น สนใจเอาใจใส่มันแค่นั้นแหละ แล้วเวลาเรียน ก็ ไม่เข้าใจก็ถามครูมันจะได้ง่าย อย่าให้มันสะสมไป สะสมไปเหมือนฟาร์มไง เพราะที่อ่านไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมยายพุทธ รู้ไหมทำไมฟาร์มอ่านไม่ได้
ไม่ใส่ใจ
อืม ก็ยังไม่รู้ ยังไม่รู้อักษรไทยเอ้ยรู้จักอักษรไทยครบทุกตัวไหม อืมไหม รู้การออกเสียงไหมว่าเสียงนี้ออกเสียงแบบไหนอืม ถ้าถ้าอ่านออกเสียงไม่ได้ไม่รู้ว่านี่เสียงอะไรก็เหมือนที่ครูกำลังจะสอนภาษาอังกฤษเธอให้เขียนว่าเธอต้องรู้ให้ถ่ายตัวอักษรให้มันได้ อืม ว่าอ่านออกเสียงตรงนี้นะ เขียนแบบนี้ภาษาไทยแต่ภาษาอังกฤษมันจะเขียนแบบไหน ต่อไปมันก็จะเขียนง่ายเขียนเราเขียนทุกวันทุกวันมันก็เกิดความคล่อง ในการอ่านในการเขียน ส่วนการแปลความหมายบางทีมันก็ลืม ผมเยอะปั๊บเดี๋ยวก็ลืม แต่อย่างน้อยขอให้อ่านและเขียนถูกก่อน นั้นครูจึงจะต้อง ถ่ายไว้ ให้ให้ใครดูรู้ไหม แต่ว่าใครดู เออให้คนอยากดูแหละใครอยากดูไปเปิดดู ส่วนมากครูก็มีแต่ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ครูเขาก็อยากอยากดูว่าครูยังสอนเหมือนเดิมไหม ว่าใช่ไหมแบบนี้ไหมครูเคยสอนแบบนี้ เพราะยายครูโดนตีไหม โดนตีไหมยายพุทธ โดนไหม ฮะโดนโดนตีไหมอืม ทั้งที่กฎหมายก็ไม่ให้ตีนะอืม เพราะครูบอกแล้วใครไม่ให้ครูตีครูก็ไม่ตี เพราะว่าจะได้สบายไงอืมมีบทเรียนมาแล้วให้เห็น พวกที่ไม่ไม่ให้ตี ก็ที่ผ่านมาก็ชอปเปอร์ไงรู้จักชอปเปอร์ไหมอืม เพราะไม่ให้ไม่ให้ครูตีปั๊บครูสั่งให้ทำคณิตศาสตร์ก็ไม่ทำอืมภาษาอังกฤษชอบเขียน แต่ไม่แก้อืม เออชอบเขียนแต่ไม่แก้ ให้ทำงานก็ไม่ทำทำอะไรไปทั่วอืม แล้วไม่ให้ครูตีครูก็ไม่ตีไงไม่ตีเขาก็ยิ่งสบาย ยิ่งไม่ทำอืม แต่ผู้ปกครองเขาว่าครูไม่สอนลูกเขา ว่าเอ้าแต่ว่าครูไม่สอนตรงไหนวะเขาเขาก็เรียนอยู่ในห้องเหมือนกันเนี่ยอืมก็อยู่เหมือนกันก็นั่งอยู่เหมือนกับฟาร์มนี่แหละเออ แล้วว่าครูไม่สอนใช่ไหมวะโฟกัส ว่าครูไม่สอนใช่ไหม อืมถ้าไม่สอนนู่นไปอยู่ที่อื่นน่ะ อยู่ข้างนอกอยู่อะไรไม่สอนอันนี้ถูกต้องว่าครูไม่สอนแต่อันนี้ก็อยู่ในห้องเหมือนกันสอนเหมือนกัน แค่ เขาไม่ทำงานอืม เขาไม่ใส่ใจ ไม่แก้ไม่ทำครูก็ไม่ตรวจให้ยิ่งดีเลย ยิ่งตรวจน้อยครูยิ่งดีเลย อืมเพราะรู้ว่าตรวจไปก็ผิดเพราะไม่ใส่ใจอย่างคณิตศาสตร์ ให้แก้ก็ไม่แก้ มันก็เลย เขาได้ย้ายไปย้ายไปไปอยู่นั้นปั๊บ มีแต่ปัญหา ไปอยู่บ้านกวดเขาให้เรียนแค่เช้า ก่อนเที่ยงปั๊บให้รีบกลับไป เพราะว่าอาละวาดทุบรถเขาไปทั่วนะ ขโมยของไปทั่วนะอืม เพราะอยู่อยู่กับเราเธอเคยเห็นพฤติกรรมไหม อยากกินอะไรก็ต้องได้กิน อืม แม่ค้ามาขายไปจับกินเฉยๆหยิบกินเฉยๆนี่แหละ มีแต่ อันนั้นสิ่งที่เขาทำอ่ะ เขาไม่รู้ว่าเขาทำผิดหรือทำถูก เวลาไม่พอใจก็ กรีดอืมจะกรีด แต่ของเราใครไม่กุตีบอกนะอืม มาจนป หกแล้ว แปลเร่งสปีด ในเรื่องการเรียนก่อน ต่อไปก็ไอติว อะไรของเอาของไอ้ฟาร์มนี่
ทิพวรรณ ของไอ้นั้นครูเอาไปคืนแล้วนะปริญญา โอ้สิริกัญญา
เฮ้ยเอามาส่งให้ครู จารุณีหน่อย สองสองชุดเลยไหม อืม
ครูเธอว่าครบครบครบ
อืม ลืมลืมไปว่า ขออ่านไม่ออกอืม เอาแค่นี้ก่อนวันนี้